แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เช้านี้เราจะมาอัปเดต แปด จังหวัดขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านยามวิกาล นั่นก็คือเราคงยังอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระลอก สาม นะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะศบคมทเผย แปด จังหวัดที่มีคำสั่งประกาศขอความร่วมมือประชาชนงดออกจากบ้านยามวิกาลนะคะ กระทรวงมหาดไทยเผยข้อมูลผ่านเว็บไซต์กระทรวงมหาดไทย พี อาร์ ระบุว่า ระบุว่าจังหวัดที่ขอความร่วมมือประชาชนงดออกนอกเคหสถาน รวมทั้งสิ้น แปด จังหวัด ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลา สิบแปด นาฬิกาตามช่วงเวลาดังนี้นะคะ หนึ่ง จังหวัดตรังนะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น สอง นนทบุรี ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น สาม บึงกาฬนะคะ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น สี่ ปทุมธานี ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ห้า สงขลา ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น หก สมุทรปราการ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ เจ็ด สมุทรสาคร ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น และสุราษฎร์ธานีนะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ที่มาข่าวนะคะ ศบคมท อัปเดตล่าสุด ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่